ท่าอะไรวะ Black Imposter
มาเดี๋ยว
เฮ้ยเลือกทำไม
แบ็คอิมโพสเตอร์
โอเคอ้าว
ตัวไหนมันใหญ่วะ
ในบีมันมีหัวนะ
ผมอ้าวโอเคโอ
คุณหมิง
นี่ไง
เคได้ได้
จ่ายแล้ว เจอแล้ว Final ลิก
คุณหมิงใส่ใส่แบ็คอิมโพสเตอร์ไฟนอลเร็ว
ใส่ท่า final กันให้หมด
ใส่แล้ว ผมใส่แล้ว
ดูดิ
เร็ว
แชกกี้แชกกี้
ร้อยคีย์ต้องมาแล้ว
ก็ไม่น่าจะได้ปรับอะไรแล้ว มา
โหยหาทำโอ้โห
โอ้ ทับทับหมิงตาย
<laughs>
ดีเทลโดนลุม
โอ้โห What the fuck
เขาทับผมตายอ่ะไม่อยากจะเชื่อเขาทับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งตายได้เลยอ่ะ
โอ้โหคนแหลกแล้ว
ไม่อยากโอ้ย
ดีเทลหาย
โอเทลอยู่ไหนวะ
พี่เทลหาย พี่เทลหาย
ออกเข้าใหม่ก่อน
มองทับเทลตาย
หรอ
โอ้อะไรวะ
ผมเป็นสองปุ่มอ่ะ
คุณหมิงเราเข้ามาดูกัน
ผมไปฟอร์ฟิตเหรอ
มองไม่รู้เรื่องเลยอะ
เอาไม่นะ เอ้าเกมบักอ้าว
คุณหมิง คุณหมิงเราเข้ามาในสองสองดู
เอ้ย โคคิโตะเขาเน็ตหลุดไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่ผมออกเข้าใหม่
อันนั้นเขาเข้ามาใหม่แล้ว
อ๋อ อะไรวะ
ผม อะไรวะเนี่ยทำไมผมมันเป็นแค่โน้ตสองปุ่มวะ
บอกแล้ว ทับ
เอามองอัดลุม
ทับหมิงตาย
เมื่อคุณใช้ท่าใหญ่ ใช้ท่าตัวใช้ท่าตัวตัวใหญ่
เออเออ
โอ้ยใหญ่มาก
ไม่มีท่าตอนตอนตอนไหม
โคตรโมใหญ่
บอกถ้าถ้ามีอ่ะมัน
ผมกดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะผมดูโน้ตไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ โว้ยังใหญ่
ว่าจะหายแล้วนะ คุณหมีอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเนี่ย
What the hell ไม่พูดเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเรื่องแล้วกัน
เพลงเดิมใช่ไหมคุณหมี
ทำไมอมองอัดเกมจริงไม่มีโหมดจังเกิลนัดวะ
เพลงอะไรดี
ดูดีตัวยังยืดเลย
โหไซบิ๊กเลยอะ
เบอร์เซิร์กนี่หมดอะไรหนอ
พาร์ทหนึ่งเรียบร้อยเวรกรรม
โห
เบอร์เซิร์กเพลงเออเลยน่าเล่นจังเลย
น่า น่า
นะ
น่า no way ชึบเลิกปาลิติก
โอ้โหสภาพอะไรวะเนี่ย
โอเค ได้
โอ้อยากเห็นสี่คนทำไมพี่เทลไม่เปลี่ยน
ไอ้เหี้ยเหมือน
ไม่อยากไม่อยากคอมพัง
เหมือนดวงปลา
เออเออเออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวจำ
ไม่เหมือน
อยากรู้ไง
ไม่เหมือนดวงปลาแปดไข่อ่ะ
โอเคผมตาย
เหมือนดวงปลาไข่อะไร
ดีเทลเหลือเขาคนเดียวที่ไม่เปลี่ยน
โอ้แล้วถ้าเซิร์ฟ
เพราะโดนลุม
เซิร์ฟวีสิบห้าวีสิบห้ามันจะขนาดไหนวะเนี่ย
จอผมดำไปแล้วตอนนี้
ใช่จอมดำเหมือนกัน
กลายเป็นนิกเกิล นิกเกิลนิกเกิล
นิโก้อ๋อใช่ใช่ผมอยากเป็นนิโก้เหมือนกัน
นิกเกิลนิกเกิล
แล้วผมสองปุ่มอะไรวะเกม
เลย อ่ะ
เล่นจนบัก
มันเป็นสองปุ่มอะคุณ
นี่ผมเล่นมองไม่โน้ไม่รู้เรื่องผมยังกดได้นี่หมายความว่าไงวะ
สรุปโคกิโตะเอ่อกำลังสรุปเบอร์คอนกำลังยึดร่างโคกิโตะอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ทำไมนะทำไม
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มจอไปหมดเลย โอ้โหอะไรวะ
นั่นนะทำไมเดี๋ยว
เออโอเคลองย้ายไปทีดู บางทีมันอาจจะอาบน้ำก็ได้
เฮ้ยเพลงมันวะ
อุ้ยตากูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วเฮ้ย
มองไม่รู้เรื่องอะ
เออ
มองอะไรไม่ออกแล้ว
เพลงมึงมันจัด
นี่นะ
เฮ้ย
ผมต้องไปปรับอะไรสักอย่างแน่
จะมอง
ระหว่างเบอร์คอนกับโฮคิโตะเสียงไอ้
อัพทับตาย
โอ้โห
กำมารอเลย
เสียมองอัด
ไม่อยากจะเชียร์ เดี๋ยวบอกกัน เสียเขาทับเขาทับผมตายได้เลยอ่ะโคตรน่ากลัว
เสียงแจ็คกี้
โอ้โห
ๆเออเดี๋ยวผมขอลองไอ้
มองไม่รู้เรื่องอะ พลาดสี่เลย
เทโซโยโซโล่แป๊บนึงนะคุณ ต้นไอ้ขอเทด้วย
โอ้มองไม่รู้เรื่องอะเอาจริงปะผมพลาดเต็มเลย แปดตัวโหดู
เออมันเป็นสองปุ่ม What the fuck
ใครดูรู้เรื่องกดไลค์ที
กูเทลอยู่ไหนวะ
นั่นจะบ้าตาย
โอ้ย
โอ้โห บ้าเลยวะเนี่ย อือหือพลาดแปดตัว